อันดับหนึ่งนะครับก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนะ สิงโตตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่า มีความยาวตัวได้ถึง 2 เมตรเศษ และมีมวลได้มากถึง 250 กิโลกรัม ขณะที่สิงโตตัวเมียจะมีขนาดเล็กกว่า ไม่มีแผงคอ มีความยาวตัวได้ยาวถึง 185 เซนติเมตร และมีมวลได้มากถึง 150 กิโลกรัม อย่างที่สองนะครับก็คือการล่าสัตว์นะ โดยส่วนใหญ่หน้าที่การล่าสัตว์เป็นของสิงโตตัวเมีย เพราะมีความคล่องแคล่วมากกว่า และสามารถพรางตัวเพื่อซุ่มโจมตีเหยื่อได้แนบเนียนกว่ากับสภาพแวดล้อมนะครับ แต่ในเคสที่เหยื่อเนี่ยมีขนาดใหญ่และมีความอันตรายเนี่ย ตัวผู้ซึ่งมีมวลมากกว่าจะมาล้มล่าเหยื่อรายนั้น ต่อมาอย่างที่3นะครับก็คือการกินอาหารนะ ถึงแม้ว่าการล่าสัตว์ส่วนใหญ่จะเป็นของสิงโตตัวเมีย แต่เมื่อล่าสำเร็จแล้วตัวผู้จะได้กินก่อน ตามด้วยสิงโตตัวเมียและตามด้วยลูกๆของมันนะครับ ตัวที่แข็งแรงที่สุดนะครับจะได้กินก่อน และตามด้วยตัวที่อ่อนแอลงมาตามๆกัน จนในบางครั้งเนี่ยนะลูกสิงโตหรือสิงโตตัวที่อ่อนแอที่สุดในฝูงเนี่ยจะไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าเหยื่อมีขนาดเล็กเกินไป ต่อมาอย่างที่ 4 ก็คือจำนวนในฝูงนะครับ ในฝูงหนึ่งจะมีสิงโตตัวผู้ 1-2 ตัว และจะมีสิงโตตัวเมีย 5-6 ตัว แต่อย่างไรก็ตามในธรรมชาติเนี่ยสิงโตอาจจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มถึง 30 ตัวเลยก็เป็นไปได้ อย่างที่ 5 ก็คือการคำรามนะครับ สิงโตตัวผู้จะคำรามเพื่อปกป้องดินแดนของตนจากแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ทั้งจากสิงโตด้วยกันหรือจากสัตว์ชนิดอื่นๆ โดยที่เสียงคำรามเนี่ยจะดังกึกก้องไปในรัศมีถึง 8 กิโลเมตรได้เลยทีเดียว ในขณะที่ตัวเมียจะคำรามด้วยเสียงที่เบากว่า เพื่อสื่อสารกันหรือเพื่อเรียกลูกกลับเข้าฝูง อย่างที่ 6 นะครับก็คืออายุขัยนะ สิงโตตัวผู้จะอายุสั้นกว่าสิงโตตัวเมียนะ เพราะต้องคอยต่อสู้เพื่อปกป้องดินแดนของตน จากสิงโตด้วยกันหรือจากสัตว์ชนิดอื่นๆ และไอ้การต่อสู้แบบ1ต่อ1โดยเฉพาะกับสิงโตด้วยกันเนี่ยก็มีหลายครั้งที่จะทำให้สิงโตตัวผู้เสียชีวิตจากการต่อสู้ครั้งนั้น และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ เป็นเพราะว่าสิงโตตัวผู้มีโครโมโซมเพศเป็น XY สิงโตตัวเมียมีโครโมโซมเพศเป็น XX นะ เหมือนกับมนุษย์เลย สิ่งมีชีวิตเพศที่มีโครโมโซมเพศเป็นเพศคู่เหมือนเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าสิ่งมีชีวิตที่มีโครโมโซมเพศเป็นเพศคู่ต่าง ดังนั้นสิงโตตัวเมียจึงมีอายุยืนกว่าสิงโตตัวผู้ เหมือนมนุษย์แหละนะ ผู้หญิงจะมีอายุยืนกว่าผู้ชายนะครับ และสุดท้ายอย่างที่ 7 ก็คือลูกสิงโตนะครับ มีเพียง1ใน 5 ของลูกสิงโตแต่ละฝูงเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอดต่อไปได้ เนื่องจากโรคระบาดนะ การลืมลูกของแม่สิงโต หรือว่าสิงโตตัวผู้จะกินลูกของสิงโตตัวเมียฝูงอื่นที่ตัวเองเนี่ยไปยึดครองดินแดนนั้นมาได้ เพื่อที่จะให้ตัวเมียมีอาการติดสัดนะครับ